สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดชัยภูมิ โอ้แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ มันอยู่ใกล้กันครับ <laughs> นี่ครับโคราชครับว่าโคราชเนาะโคราชครับโคราชนครราชสีมานะครับ แก้งสนามนางโอ้เมื่อกี้คนละชุดเนาะส่งคนละที่ <laughs> อ่านะครับ มาดูชุดหกคูณหกครับเซตนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับดูวิธีการใช้งานครับหลัก ๆ เลยครับนี่วิธีการใช้งานก่อนครับ ก่อนที่จะเริ่มเปิดเครื่องการดูแลรักษาเครื่อง การถนอมเครื่องก่อนนะครับนี่ครับก่อนที่จะเปิดเครื่องเสียงครับ ต้องมีการถนอมเครื่องเสียงนี่ครับวันนี้มาค่ำนะครับ วันนี้ยี่สิบเจ็ดเมษายนช่วงค่ำนะครับ นี่ชุดนี้ sub bass หกคูณหกนะครับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วลำโพงเป็นรุ่น ไอ ซี เอส นะครับตอนนี้เทอร์โบสิบแปดนิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับตัวนี้เป็นดอกลำโพง ไอ ซี เอส ไว้สี่นิ้วครับตัวนี้โค้งหล่อ sub bass นะครับตู้ sub bass ก็อ่าอยู่ ห้าพันสามร้อย บาทครับตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับไม่อัตราภูเขาดอก ไอ ดี โค้งหล่อครับ ไอ ซี เอส อัดแน่นๆกระเดือกแน่นๆตัวเลยตัวนี้ครับเนี่ยตู้เปล่าก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับแม่อัตราภูเขาสูตรเทอร์โบนะครับนี่ครับสูตรที่ลูกค้ายอดฮิตนะหกใบแล้วก็กลางนี่ครับกลาง กลางก็ วี สองนะครับตู้เปล่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมดอกก็ สี่พัน บาทครับตัวนี้นี่นะครับ กลางหกใบสเปคคอนก็เป็นเพจหลบฝนนะครับ นี่ครับหกใบครับตัวนี้สเปคคอนเป็นเพจหลบฝนครับอาจจะมาค่ำหน่อยนะครับเพราะช่วงเช้าอยู่เพชรบูรณ์แล้วครับตอนเช้า เพชรบูรณ์นครสวรรค์ครับช่วงเช้า ก็ขอบคุณผู้ประกอบการครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ทางนครสวรรค์นะครับสำหรับเซตสิบสองคูณสิบสองแต่อาจจะไม่ได้อัปเดตคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเช้านะสิบสองคูณสิบสองอยู่นครสวรรค์นะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่อุดหนุนสินค้านะครับนี่ครับกำลังแยก
ที่ไฟไป
กำลังบอกวิธีการใช้งาน
ครับ channel ละสองตู้ตอนนี้มันเป็น
แล้วการจัดเลี้ยงนี่เด้
อ่าตอนนี้ตอนนี้คือเขาบวกใส่กันแล้วมันตอนนี้มันเปิดอยู่สี่ตู้
เดี๋ยวไปดูหัวเครื่องครับตอนนี้เราดูชุดเครื่องก่อน ชุดนี้อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมนั่งร้านนะครับ ชุดนี้นั่งร้านลูกค้าซื้อต่างหากตัวนี้
แต่ว่ายังว่างอยู่
เก้าหมื่นห้าพัน บาทก็คือหกคูณหกทั้งเซตเลยครับเซตนี้นะ เป็นไมลอยลุ่งจืนขึ้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราพาไปชมชุดไมลอยชุดอะไรต่างๆครับ
เอาการถ้าเปลี่ยนแปลงไป
คือเขาปรับอยู่ความใหญ่
ให้มันตั้งความเด็ด
นี่ครับวิธีการปรับความถี่
สองตัวนี่จำเป็นต้องมิดตลอดเลยมั้ยเนี่ย
เขาต้องเปิ เปิดสุดเลยครับ
เพราะว่าขยายไปสุดเลย
แม่นครับภาคขยายไปสุด ตอนนี้ผมจะตั้งเบสไว้ให้แล้ว
อ่าไม่ได้ตั้งอะไรมากมาย
ใช่ครับบัตรแทบจังมาเล่งจะมาเล่งเอาตัวสัญญาณเนี่ยครับ
นี่แต่นี่คือตั้งค่าได้แล้ว
อาจจะมืดหน่อยนะครับวันนี้
ครับผมแล้วก็เอามาเล่งเอาสัญญาณอยู่นี่
ต้องให้ลูกค้ารู้วิธีการใช้งานก่อนนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบนะครับ
คือกระจายสัญญาณเขาไปสูง
หลักๆคือหัวใจหลักของทางร้านก็คือ
ครับตัวตัวนี้คือเขาเปิดเพราะเปิดสุดเลย
ลูกค้าต้องทำระบบ
แล้วก็เขามาเล่งเสียงอยู่ตรงนี้
เครื่องเสียงให้
อ่าใส่ control แค่สอง
ให้ถูกต้อง
แม่ครับ control
ตัวมัน
ก่อนนะครับ
มันที่เล่นไง
อยู่ตรงนี้ ครับ
ขั้นตอนการเปิดการปิดนะครับ
ชุดนี้ชุดนี้ถ้าตั้งค่าได้แล้วก็คือไม่ต้องมาแตะ
ใช่ครับ คือเขาก็
ตัวอีควอไลเซอร์นี่ถ้าตัว channel ที่เลี้ยงไว้นี่โอเค
แม่นะครับผมจูนใส่ตัวของมัน
ยังไม่เปิดซับมาครับตอนนี้ เดี๋ยวพาไปชมหัวเครื่องครับวันนี้เราลองบรรยากาศก็พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะแคบหน่อยครับวันนี้ อยู่ที่ อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านแก้งสนามนางนะครับ ยี่สิบเจ็ดเมษายนครับวันนี้
ตั้งค่าไว้แล้ว
ครับมาดูมาดูชุดเครื่องครับดูชุดเครื่องครับวันนี้
แล้วมาปรับเอาตัวนี้ครับ เพราะว่านี่ ตัวนี้ปล่อยเบียร์มาตัวนี้เขาก็ปรับมาตรงนี้กันเลยครับ
ได้ตัวนี้พี่เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นสัญญาณสัญญาณปล่อยเบียดเขา ถ้าอยากเน้นกลางถนอมเบียด
ครับก็มาหมุนตัวนี้เอาก็ได้ครับ
อ่าแล้วก็มีเสียงมิด
ตัวนี้คือผมลดเบียร์ลงให้แล้ว
ถ้าเป็นเสียงให้เสียงให้เขาเปิด
รายละเอียดตัวนี้มันสูงมีไซส์กว่า จรวดนี่มันจะแข็งแห้งแสบหู
แต่ว่าได้เสียงล่างก็คือ หมายถึงมันมี limit ของเขาที่แต่ว่าเสียงแค่แต่ กัน เพราะว่าไอ้หลากหลายลง
แม่นครับ
ไม่ได้แจกผมว่าถ้ามิดโลอะไรกับกลาง
มาดูดูหัวเครื่องหน่อย
แม่นครับ นี่นี่นี่โล่ครับ
จะยิอ้าวเสียงลงเลยครับ
กลางครับ
อันนี้ตัวได้โล
นี่ครับโล่ครับ
เปิดแค่สองตัวก็มันควบคุมเลยเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องเปิดทุกตัวก็ได้เปิดแค่สองตัว
ครับ
เดี๋ยวนี้พยายาม
ครับผม
หนึ่ง
ก๊อปปี้หน้าเครื่อง ไว้ไอ้ล็อตแค่เนี้ยเหรียญแค่เนี้ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าไอ้ตัวที่ควบคุมเสียงกลางเดี๋ยวนี้คือต้องต้อง
อืม เออ
ใช่
มาดูหัวเครื่องครับดู
ลิงก์จำแค่สองตัว
ครับใช่ใช่ใช่ตัวนี้
หัวเครื่องครับดูหัวเครื่องก่อน
สอง channel เพราะอัน
ปิดเลยครับ
อาจจะมืดหน่อยครับอาจจะมืดหน่อยครับ
นี้เขาลิงก์หากันแล้ว
แม่นครับตัวนี้ลิงลิงใส่กันแล้ว
เขาลิงก์มาใส่ volume ตัวนี้ปิดเปิดบ่มีผล
นี่วิธีการใช้งานก่อนนะก่อนที่จะลองระบบ
แม่นครับเพราะว่าเขาเขาก็ใส่ตัวนี้ครับ
อ่า
เสียงอย่างเต็มที่นะวันนี้
เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยพี่มันแยกครับมันสี่ช่อง
อ่าใช่โอเคเข้าใจ
ครับครับ
มันสี่ช่อง
ก็ก็เปิดตรงนี้แหละครับเปิดหนึ่งกับสาม
อ่าโอเค โอเค
อ่าตัวนี้
อันนี้ก็หนึ่งกับสาม
ใช่ครับตัวนี้ก็หนึ่งกับสาม
อ่า
โอเค
ก็คือ
ถ้าใส่แปดคุณแปดก็เปิดหมดเลย
เพราะน้องเขาตั้งเขาเขาตั้งไว้ให้มิดเลยก็จำง่าย
ใช่ใช่เพราะแปด แปดคูณแปดก็ก็เปิดหนึ่งกับสามเหมือนกันครับ
หนึ่งกับสามเพราะว่าแต่เขาจะมาลิงก์เขาเขาครัว
เพียงแค่เราเพิ่มตู้
อ๋อ
นี้ ต่อสายไปอีกสองตู้
ใช่ครับเพราะว่าผมลิงก์ใส่กันแล้ว
โอเคอ่ะ
แต่อ่าแต่ตัวนี้คือเขาปล่อยเบสอ่าเขาปล่อยมาตู้มาเต็ม
เอาลอง ลองลองดู สุด
นี่กำลังลองระบบเสียงอยู่
ได้อยู่ช่วงนี้
นี่ก็จะเป็นการ
ยังมีโอกาสได้เข้าไปดูหัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ขึ้นกับอะไร กาวไหม เดี๋ยวเรามาเช็คดูอีกรอบนะครับ
เช็ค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  ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็ค one T T
เอางี้เราอธิบายเลยดีกว่าครับเพราะว่า
ทดสอบ
ให้ลูกค้าได้ลองว่าจะมืดด้วยวันนี้
เช็คเช็คเช็ค
Power Amp ก็จะเป็น เอ็ม ทีสี่พันแปด
ตัวนี้เป็น
หนึ่งแท่นนะครับ เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งแท่น
Echo ครับ
แล้วก็มี อี คิว หนึ่งตัวนะครับอี
เช็คเช็ค
คิว สองชั้น แล้วก็มีคอร์ส
ทดสอบทดสอบเช็ค one T T เฮ
สามทาง ไม่ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะครับ
ทดสอบทดสอบเช็ค
แล้วก็มีปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์นะครับนี่
ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค one T T เฮเฮทดสอบ
ปลั๊กไฟนี่ลุคือบ่ต้องไปลงเกี่ยวครับ
นี่ทำมันทำระบบไฟนั่นไฟ
เอา ดูแลอยู่แค่บนนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่าเรื่องเสียง
นี่ทำมาไฟ
ตัวนี้เขาเขาตั้งไว้เลยนะครับเพราะว่าเขาปรับเอาแตยุ
ถ้าว่าง่ายๆคือปิดประตูไม่รถ
ครับ ตัวนี้เป็นอ่า reverb
เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบเช็คเช็ค
นี่ไม้ลอยตัวนี้ครับ
เช็คเช็คเช็ค
จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับตัวนี้ครับไม้ตัวนี้ครับ
เช็คเช็ค
มิกเซอร์ก็เป็นสิบสอง channel ครับตัวนี้
คือ เขาเลือกกันเลยครับตัวนี้เราเลือกกันเลย
นี่วิธีการใช้งานก่อนครับ
อ่า
เราก็จะลองไปด้วยครับเซตนี้
เราอยากได้ตัวเราหมุนหมุนไปนะครับ
ที่ไม่ใช่
คือว่าเป็นเป็น Echo นะครับดูดูสามสิบสามคือว่าเป็น
อ่า
อ๋อจะเป็นโหมด เรากด ให้ได้ให้ได้โหมดคือกดลง
เช็ค ครับเช็ค เช็ค
เอ็กโคอยู่
เช็ค
วิธีการใช้งาน
ตอนน้ำหมอ
ตัวแอมก็จะเป็น
ฮัลโหล โล
มีโหมด Echo โหมด Effect กับตัวนี้
ตัวนี้เป็นถ้าเราปรับเป็นเอฟเฟก
เอ็มทีสี่พันแปด หนึ่งแท่นนะครับเอาง่ายๆครับที่ลูกค้าคุ้นเคยดี มันมืดครับวันนี้
เช็คเช็คทดสอบ
แล้วก็ เอ่อ เอ็ม ที สี่พันสี่ หนึ่งตัวแล้วก็ อี คิว มีคอร์ดเนี่ย
เช็คทดสอบ
ไมลอยจูนขึ้นได้ครับมิก
ใส่
เช็คเช็คเช็ค
เซอร์แล้วก็มี rack
สามตัวนี้
ก็มี rack หนึ่งตัวนะครับนี่นะฮะเซตนี้
แต่ตั้งโหมดถ้าเอาโหมดที่เจ็ดถ้าได้กดล็อก
อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับนี่ครับ
ครับผม
ถ้าจะเอาโหมด กดล็อก
ครับก็ประมาณนี้ครับมันค่ำแล้วตอนนี้
ตัวนี้
เริ่มค่ำแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับหกคูณหกนะครับ อยู่เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเซตนี้ นี่ครับ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้มี rack ครับ rack หก ยู
โทษโทษ
rack หก
test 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 ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ test test
rack หกยู ครับตอนนี้นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสองสาม
โหมดได้ปกติที่
นี่ไม่ได้เดินไปไกลครับวันนี้ เพราะมันมืด
ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสองสาม
เสียงสมจริง
นี่นะครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานหลักๆก่อน
ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสองสาม โอเคนะไม่หอนนะ
<laughs> ไม่หอน
ปกติ
ตัวนี้เป็นเป็นเกณฑ์
ปกติใกล้มันจะหอน
reverb ครับเย็น verb
นี่อนาล็อกเราก็ทำไม่ให้มันหอนนะครับ
ตัดออกเลยครับ
ขอให้เรา balance ความถี่มันตรงครับ
ต้องว่าเขาตั้งตัวเดียวเลยแล้ว
ความถี่มันไม่เกินก็ไม่หอนครับเครื่องเสียงก็มีอะไรมากมายครับ หน้าตู้ไม่มีหอน
แล้วแต่จะเลือก
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเริ่มมืดแล้วตอนนี้
สองสองตัวนี้คือสถานะตัวนี้
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้เราอัปเดตกันที่
รักครับเลย
อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับยี่สิบเจ็ดเมษายนประมาณ
เมนนี่เป็นตัวที่ใจ ใจ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรอบค่ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
สัญญาณออก
ยี่สิบแปด
สัญญาณแล้วมาเขา
ไปที่
ตัวนี้เป็นตัวปล่อย
ยโสธรมุกดาหาร
ระระดับ
อ่าแล้วก็อำเภอม่วงสามสิบนะครับสำหรับแปดคูณแปดนะครับทยอยไปที่ละจังหวัดก่อนนะครับ
ศูนย์เดซิเบล นี่คือค่ามาตรฐานเลย
ตามตาราง ที่ลูกค้าสั่งจองมาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าเขาลงมา สุดละ
ลงมาซื้อกับ